กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Add-on Block Hammer กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะเริ่มกันยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมนี่พอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุดคู่มือมาให้เราเล่มหนึ่งอะ นี่สมุดคู่มือ เป็นวิธีการ craft ของต่างๆใน Add-on ตัวนี้ฮะก็มาเปิดดูกันได้นะครับผม เรามาเริ่มจาก พื้นฐานกันเลยฮะก็คือท่อนไม้เลยฮะกับเขาเรียกว่าไง stick เราก็สามารถเอามา craft เป็นของอย่างนี้ได้ นี่ ง่ายๆเลยฮะ แล้วความสามารถก็คือทุบบล็อกทุบดินได้หมดเลยนี่เดี๋ยวผมทุบให้ดู ทุบเป็นแบบ 3x3 นะฮะ เนี่ยเห็นไหมบล็อกดินก็ได้บล็อกหินก็ได้ คือแบบเนี่ยความสามารถก็ค่อนข้างโกงอยู่นะแต่เอาไปทุบแร่เหมือนจะทุบบางตัวไม่ได้นะเห็นไหม ทุบแร่แบบอ๋อทุบนานมาก เดี๋ยวผมทุบให้ดู <laughs> นานอะบอกเลย โอเค และที่สำคัญนะฮะพอทุบเสร็จแล้ว ไม่ได้แร่ด้วยฮะ โอเคฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะก็คือมันเอามาทุบแร่ไม่ได้นั่นแหละ สำหรับอันที่เป็นไม้นะอันที่เป็นไม้เอามาทุบแร่ไม่ได้แล้วก็จะมีหน้าตา เปลี่ยนไปตามไม้ชนิดต่างๆด้วยนี่ตามนี้ โอเคแล้วก็ต่อมาจะเป็น หินแล้วฮะ ปึ๊บ นี่ โอเคใช้เป็นหิน เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนนะโอเค ทุบอันนี้ได้หรือเปล่าทุบแร่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอไปเช็คดูแป๊บแต่ถ้าทุบบล็อกพวกอะไรอย่างเงี้ยมันได้อยู่แล้วฮะแต่แร่เนี่ย โอเคอันนี้ทุบแร่ได้นะ ไม่มีปัญหาโอเคฮะประมาณนี้ก็คือตั้งแต่ระดับที่เป็นหินขึ้นไปสามารถทุบแร่ได้หมดแล้ว ประมาณนี้แล้วก็ต่อไปจะเป็นทอง รู้สึกว่าทองกับไอ้นี่จะไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะ ใช่ไหมอ๋อนี่ขุดเป็น 3x3 เหมือนกันนะ แอดออนตัวเนี้ยมันจะมีบางตัวที่ขุดเป็นแบบ 5x5 7x7 อะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ วิธีการเปลี่ยนก็คือให้เรากดหมอบแล้วก็กดคลิกไปที่หน้าจอค้างไว้แป๊บหนึ่งนี่มันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดแต่อันเนี้ยจะเห็นแค่ว่ามันเขียน 3x3 ก็คือมันมีแค่โหมดเดียวฮะประมาณนี้ นี่ขุดได้แค่ 3x3 ฮะ ไอ้ที่แตกต่างกันจริงๆก็น่าจะเป็นความทนทานของอาวุธฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาจะเป็นระดับเพชร นี่ฮะเพชร โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกัน นี่ไงเห็นไหมเพชรเป็นแบบ5x5แล้วแต่เราสามารถเปิดปิดได้นะบางทีบางคนรู้สึกว่าเอ้ย3x3มันใหญ่ไปก็สามารถปรับเป็นแบบ 3x3 มันเล็กไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถปรับได้ไหมปรับเป็น 5x5 หรือ 5x5 ใหญ่ไปก็ปรับกลับมาเป็น 3x3 ได้เหมือนเดิมอะ ประมาณนี้ 5x5 ปึ๊บ โอ้โห กว้างมาก ดูดิ อย่างกว้าง โอเคแล้วก็ต่อไปจะเป็นบล็อก Nether นะฮะนี่ โอ้โหบล็อก Nether โอ้ได้ถึงคูณ7เลยนะบล็อก Nether 7x7 ขนาดไหนแล้วเนี่ย นี่ 7x7 ปึ๊บโอ้ยยังกว้าง ขอทุบกลับขึ้นไปก่อน เนี่ยดูดิกว้างมากเลย 7x7 เหลือๆ เนี่ยโอ้โห มโหฬาร โอเคฮะต่อไปจะเป็น ราพีส นี่ อ๋ออันนี้ไม่ค่อยต่างกันเอาจริงๆนะจากที่ผมสังเกตนะ ตั้งแต่อันนู้นมาถึงอันเนี้ยไม่ต่างกันเลยฮะความสามารถก็คือทุบหินทุบ บล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ยิ่งความสามารถสูงก็เหมือนทุบแร่ได้เยอะขึ้นแค่นั้นเองฮะ แต่ไอความสามารถพื้นฐานเลยพวกเนี้ยดูดิ ดูไม่ได้รู้สึกต่างกันอะไรขนาดนั้นเลยฮะ ก็คือเนี่ยหลักๆก็เอามาทุบบล็อกแบบอย่างเงี้ย บล็อกหินอย่างเงี้ยโอเคเห็นไหม แต่ความสามารถเหมือนมันมีเยอะก็จริงแต่ดูความสามารถดิฮะคล้ายๆกันหมดเลย โอเคฮะประมาณนี้ประมาณนี้ อันต่อไปอันนี้จะพิเศษหน่อย จริงๆความสามารถมันก็เหมือนอันอื่นแหละฮะแต่ความพิเศษก็คือมันทุบไปแล้วมันเผาไปได้ฮะ นี่ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันงงมันรกด้วยแหละ นี่ฮะเดี๋ยวผมทุบไปดู ปึ๊บเห็นไหมมันจะเผาให้เสร็จสรรพเลย มีแค่แบบเดียวนะคือ 3x3 เนี่ยเห็นไหมทุบแล้วก็เผาเลยทองก็ด้วยเห็นไหม โอเคเอ้ยแต่ทำไมได้มาน้อยจังไงได้มาก้อนเดียวเองเหรอ เฮ้ยน้อยมากเลยอ่ะเห็นทองไหมเมื่อกี้เนี้ย ผมทุบชุดใหญ่มากอ่ะแต่ได้ทองมาแค่2เอง เดี๋ยวผมขอไปลองเทสอะไรอย่างอื่นหน่อยนะ มันเผาบล็อกดินให้เรียบร้อยเลยนะ โอเคเนี่ยมันเผาไอ้บล็อกอะไรนะบล็อกหินน่ะที่เรียบร้อยเลย ก็คืออะไรที่เผาได้มันก็จะเผาให้หมดเลยประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็น hopper นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเก็บพวกนี้ก่อน ปึ๊บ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  โอ้ของเยอะของเยอะมาก โอเค hopper นี่ความสามารถคือแม่เหล็กนะฮะ มันจะดูด item ที่อยู่ใกล้เคียงกับเราอะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเริ่มโดดไปแล้วเริ่มโดดไปแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหม มันดูดของ แล้วก็สามารถทุบได้นะ เป็นแบบ 3x3 เหมือนกัน โอเคประมาณนี้ แล้วก็ต่อมา อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษอ่ะอันนี้เป็น หินเรืองแสงก็หลักๆก็คือ เอาไว้แบบถือไปตีไปประมาณนั้นอ่ะ คือเวลาเราลงถ้ำหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวผมทุบให้ดูดีกว่า ปึ๊บสมมุติลงไปข้างล่าง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะถ้าเป็นปกติเห็นไหมมันจะมืดๆใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือถือไปเรืองแสงไปประมาณนี้ฮะ ความสามารถไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอะแต่ละอัน โอเคประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ต่อมา จะเป็น TNT ฮะ ความสามารถก็ รู้ๆกันอยู่ นี่เดี๋ยวเราไปลองเทสกัน ก็ทุบเป็นระเบิดฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นกรงสปาวนะฮะ เอาจริงๆอันเนี้ยผมว่า อย่าเอามาเลยดีกว่านะ เพราะว่ายังไงอ่ะคือเวลาเราทุบอย่างเงี้ย มันจะสุ่มพวกม็อบออกมาด้วยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมก็คือมันสุ่มม็อบออกมา อันตรายต่อตัวเรามากเลยคือผมรู้สึกว่าแบบ ใช้ยาก <laughs> แล้วก็ต่อมาจะเป็นรังผึ้งฮะ เอามาทั้งรังเลยแต่ตอนแรกผมคิดว่าอันนี้จะมีความสามารถแบบ อัญเชิญผึ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแต่มันไม่มีอ่ะมันไม่มีความสามารถแบบนั้นเลยอ่ะ อ้าวเฮ้ย หายไปไหนมานี่มานี่มานี่ เนี่ยความสามารถมันก็คือทุบบล็อกปกติ เนี่ยเห็นไหม แต่มันไม่ได้มีอะไรนะเห็นป่ะอุ้ยพังง่ายโพด พังง่ายเกิน เนี่ยคือเห็นไหมมัน ความสามารถมันแปลกๆอ่ะ แล้วแถมตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยอัญเชิญผึ้งออกมาได้มันก็จะโอเคไงแต่ อย่างที่เห็นเลยฮะมันอัญเชิญอะไรไม่ได้เลย และแถมรู้สึกว่ามันในนี่ด้วย เขาเรียกว่ายังไงอะ พังง่ายง่าย อันนี้ก็เหมือนกัน อันเนี้ยดูดน้ำไม่ได้นะ ผมลองแล้วเดี๋ยวผมเปิด game mode ให้ดู game mode แล้วก็ถังน้ำ อ่ะ เดี๋ยวผมมาดีให้ดู ปึ๊บเท เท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  อ่ะแล้วก็ ปิด นี่ฮะแล้วเดี๋ยวผมลงไปให้ดูเห็นไหมมันไม่ได้ดูดน้ำหรืออะไรนะ เนี่ยแล้วถ้าผมทุบบล็อกหรืออะไรเงี้ย เนี่ยมันไม่ได้แบบทำให้เราอยู่ใต้น้ำอะไรอย่างนี้ได้นานขึ้นเลยนะ แถมเวลาเราทุบบล็อกก็ ไม่ได้เร็วขึ้นเวลาทุบในน้ำอ่ะ มันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันค่อนข้างไร้ประโยชน์นะเนี่ย ดูดน้ำก็ไม่ได้ เนี่ยคลิกขวาก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหมคลิกขวาไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น โอเคฮะประมาณนี้ประมาณนี้ หลายๆอันเหมือนทำมาไม่รู้อ่ะผมรู้สึกว่าหลายๆอันเหมือนทำมาให้มันดูเยอะ แล้วก็ ราคาก็ค่อนข้างจะโหดนะแอดออนตัวเนี้ย นี่ amethyst ทำอะไรได้สิ ขุดเป็นแบบ 5x5 เนี่ยเห็นไหม คือความสามารถแทบจะคล้ายกันทุกอย่างเลย damage ก็ เบาๆ แต่เหมือนจะมีเลเวลนะเห็นไหมมีโปรแกรม level next แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรอยู่ดีอ่ะ อาจจะแบบตีแรงขึ้นหรือแต่ไม่ได้ตีกว้างขึ้นนะเพราะว่าในสูตร craft หรืออะไรเงี้ยเขาไม่ได้มีบอกว่าตีกว้างขึ้น อาจจะเพิ่มความแรงขึ้นไปเวลาตีมอนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ แล้วก็ต่อมา กระจก กระจก เอากระจกมาทุบโอ้โหเห็นค่าความคงทนนั่นไหม เห็นโอ้โห3ทีแตก เนี่ยใส่มาทำไมครับเนี่ยอันเนี้ย แล้วก็ต่อไปจะเป็นของที่ คนปกติทั่วไปใช้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นของที่ต้องเสกมาเท่านั้นก็คือ Command Block นี่ฮะ Command Block ความโกงอยู่ตรงไหน เห็นอะไรไหมฮะ มันทุบบล็อกออกเป็นช่างเลยฮะ นี่เดี๋ยวทุบให้ดู เอ้ย ตามนั่นแหละฮะ <laughs> มันทุบออกทั้งไอ้นี่เลยฮะมันทุบออกทั้งช้างเลยฮะ คือเวลาจะใช้ก็ระวังกันด้วยนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะมันโดนบล็อกอะไรผมวะเนี่ย เนี่ยเห็นปะมันทุบออกเป็นช้างเลย วู้ ไปนู่น ทะลุ bedrock ไหมนั่นน่ะ เดี๋ยวผมขอลงไปดูหน่อยนะ มันทะลุ bedrock หรือเปล่า น่าจะทะลุหรือเปล่าเนี่ยโหวขนาดเนี้ย เอ้ยมันทะลุลงไป ทะลุ bedrock ลงไปเลยฮะ ก็คือมันลบช่างตรงนี้ทั้งหมดเลยลบทิ้งเลยอ่ะ โอ้โห เอาจริงๆนะ ใครจะมานั่งทุบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมว่าความสามารถบางอันมันก็เนี่ย overpower สุดๆเลย โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่าอันต่อไปนี่จะเป็น bedrock ก็ไม่ใช่ของที่คนทั่วไปจะ หามาได้ในโหมดเกมปกติอะ ปิด game mode แบบ คือถ้าเล่นกันปกติผมว่าไม่มีใครเอา bedrock มาได้อะ เนี่ยความสามารถก็คือก็ทุบบล็อกเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่แตกต่างคือไม่มีค่าความคงทน แล้วก็ปรับความกว้างได้สูงสุด ระดับ7เห็นไหมแต่ความคงทนไม่มีนะ ก็จะไปโกงตรงนั้นแทน เนี่ยแต่ของอันเนี้ยมันจะว่ายังไงดีมันหาปกติไม่ได้อะ มันต้องเสกอะถ้าเล่นปกติอะเดิมๆมันไม่มีทางขุดได้อยู่แล้ว แล้วก็ต่อมา นี่ครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่ายังไงอันนี้จะเป็นพวกอาวุธแล้วนะ นี่อาวุธ ต้นกระบองเพชร โอเคเดี๋ยวผมขอซัมมอนมอนแป๊บ โอ้ค่อนข้างแรงนะ พลังโจมตี7พลังโจมตี7นี่พอๆกับไอ้นั่นเลยนะ ใช่ไหมพอๆกับ Netherite เดิมๆปะ ผมก็ลืมไปแล้วเดี๋ยวขอไปเช็คแป๊บ พอๆอ๋อพอๆของเพชรนะ แต่ความคงทนเหมือนจะ ค่อนข้างแย่กว่า อันนี้คือผมตีซอมบี้ไปแค่ประมาณ2ตัวไม่ ดูค่าความคงทนดิฮะ เฮ้ย เนี่ยลดไวมากเลยแป๊บเดียวจะนี่แหละจะหมดหลอดละ แล้วก็ต่อไปจะเป็น ทองแดง นี่ฮะทองแดง เฮ้ยอ๋อ มีฟ้าผ่าด้วย แล้วก็ผ่าโดนเราซะด้วยไงเรื่องของเรื่อง โอ้เดี๋ยวผมขอกินอาหารหน่อยแล้วกัน บล็อกทองแดงมีฟ้าผ่านะฮะ ค่อนข้างจะโกง แล้วก็ต่อไปจะเป็นแมกมา เฮ้ยอาวุธนี่ผมว่าโอเคนะไม่แย่ขนาดนั้น ดูมีอะไรอะ ถ้าเทียบกับพวกค้อนอะไรอย่างเงี้ยพวกค้อนมันความสามารถแทบจะเหมือนกันเลยแต่อาวุธนี่ ความสามารถก็รู้สึกว่าค่อนข้างต่างอยู่ อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ตีแล้วติดไฟ โอเคตีแล้วติดไฟนะอันเนี้ย นี่ ตีแล้วติดไฟ ดีอยู่อันนี้ เฮ้ยเหมือนตีหมูด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย โอ้ตีหมูตีหมูตีหมูนะฮะคือถ้ามอนอยู่ติดกันก็คือโดนหมด โอเคดีดีดี ค่อนข้างโอเค แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็นโอ้โหเหมือนไอติมเลยดูดิ เหมือนจะเป็นไอติม <laughs> เหมือนเอาไอติมอ่ะเหมือนถือไอติมปะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอโอ้โหไอติมชัดๆ <laughs> มันถือไอติมแท่งอ่ะ ความสามารถอะไรสิ อ๋อติดสโลว์คือเวลาตีแล้วจะทำให้ ซอมบี้หรืออะไรหรือม็อบที่โดนอ่ะจะติดสโลว์ แล้วก็ต่อไปจะเป็นกรงสปาว อีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวบอกนะตีแล้วก็ส่งบอลออกมาอย่างเงี้ยเหรอ มันจะหาเรื่องให้ตัวเองลำบากหรือเปล่าอุ๊ย เอ้ย อันนี้โอเค มันไอ้นี่ฮะ เวลาเราฆ่าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะได้กลับมาเป็นไข่ เดี๋ยวผมขอลองอะไรหน่อยนะ ชาวบ้าน <laughs> ชาวบ้านผู้น่าสงสาร ไม่ได้แฮะ หรือว่าเพราะเป็นไอ้นี่อยู่ ครีเอทีฟแป๊บนึงนะแต่ผมขอปิดครีเอทีฟแป๊บ เอไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ ใช้กับชาวบ้านไม่ได้แต่ใช้กับซอมบี้ได้นะ โอเค ใช้กับพวกซอมบี้ได้ ชาวบ้านไม่ได้แฮะ เนี่ยเห็นไหมซอมบี้ได้ ชาวบ้านไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมชาวบ้านไม่ตก สรุปนะใช้ได้แค่พวกม็อบ ที่เป็นแบบพวกศัตรูอย่างเงี้ยได้ แต่ซอมบี้เอ้ยแต่พวกชาวบ้านหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ หมูได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมขอ ไอ้นี่ก่อนสปาว ยิก อ่ะ แล้วก็ โป๊ะโป๊ะโป๊ะได้ฮะหมูเห็นไหม ก็คือเหมือนจะได้แค่พวกนี้แต่ชาวบ้านเขาเหมือนจะไม่ได้ฮะ นี่ชาวบ้านไม่ได้ ชาวบ้านไม่ได้ ก็อย่างว่าแหละ ถ้าได้ก็คงจะโกงเกินไป หรือในอนาคตเขาจะมีแผบปรับก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราไปดูอาวุธต่อไป อันนี้จะเป็น Emerald Emerald จะเป็น buff ฮีโร่ของหมู่บ้าน ก็คือเอาไว้เวลาแบบแลกของกับชาวบ้านก็จะได้ส่วนลดประมาณนี้ฮะ โอเค อันนี้ไม่ได้มีความสามารถอะไรพิเศษนะฮะ แล้วก็ต่อมา ใยแมงมุม ความสามารถคืออะไรอ่ะ อุ๊ อุ๊ ตีแล้วเป็นใยแมงมุมออกมาด้วย เฮ้ย อ้าวหาย เดี๋ยวนะผมสงสัย อะไรนิดหน่อย game mode แล้วก็เอาดาบมาสิ โอเค แล้วก็ ฆ่าซอมบี้ไป แล้วถ้าเราเอ้ย ไอ้ยา คือถ้าเราตีก่อนมันจะหายอ่ะ เราก็สามารถฟาร์มเชือกได้นะ โอเคฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็อันสุดท้ายไม่มี อันนี้ผมลืมลบ <laughs> หมดแล้วฮะ แค่นี้ฮะ ก็ของจะมีประมาณนี้ประมาณ 20 กว่าชิ้นก็ค่อนข้างเยอะแต่ความสามารถซ้ำๆกันก็เยอะเช่นกัน จะมีอาวุธเนี่ยแหละ ที่ความสามารถหลากหลายกว่าที่เป็นตัวขวานอะที่เป็นตัวค้อนอะตัวค้อนผมรู้สึกว่าความสามารถค่อนข้างแบบจำเจอะคือเหมือนกันหมดเลยอะแต่ตัวดาบอะมีความสามารถแปลกๆต่างกันอยู่ โอเคครับผมสำหรับ Add-on Block Hammer ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย